มาดูไลฟ์สดการแข่งของ ภาคใต้กัน
เกินใจรอครับเก็บแรก บังเอิญว่าเป็นคนใจร้อนพี่เบนซ์ทีมงานส่งซิกมาแล้วพี่เบนซ์ว่าเกมพร้อมแล้วครับ
อันนี้ภาคใต้ค่ะภาคใต้
ครับผม งั้นเราตัดเข้าไปสู่กลุ่มสองในเกมแรกเลยครับผม
จัดไปครับ let's go
อ่าครับผมสลับลายเครื่องบินนะพี่วัดมาจากโรงเก็บไปโรงสี
ครับผม
โอ้โหเรียกว่าบินประหยัดน้ำมันหรือเปล่าครับเนี่ย <chuckles>
เห็นแบบใกล้ๆกับทัดรัดอ่า
แต่รู้ว่าต้นเครื่องน่าจะโล่งอีกแล้วน้องไปลงกันไปไปแต่ตรงนี้ยังไม่เห็นรู้สึกว่าหลายๆทีมอ่ะยังไม่ลงทับกันแต่ลงสีไปหรือเปล่า ก็ยังนะ
มีนะผมว่ามันอาจจะมีแวะด้วยความโดดด้วยกันพร้อมสองทีม
เอายังไงครับโยกไปโยกมาแต่ก็ยังไม่มีการเจอกันครับงานนี้อ้าว
มีทั้งหมดสิบทีม
น่าจะเป็นพื้นที่ใกล้เคียงนะพี่เบนซ์นะน่าจะเป็นโซนพื้นที่ของพีคมากกว่าครับ
งาน ครับผมอ่าตัดไปทางด้านของพีคครับผม
จัดไปครับผม จัดไปเลยฮาฟู
มีการเช็คกันเกิดขึ้นและขับรถมาเลยหรือเปล่าครับงานนี้
เอาสุดหรือเปล่า หาดเจ้าสำราญมันน่ะ เฮ้ยโดนแล้วเช็คแล้วไม่ไปไม่เล่นปล่อยไปก่อนครับแต่เจ้าของย่านตาขาวครับ
แต่รู้สึกว่าจะยังไม่เล่นนะออกว่าเลี่ยงออกมาก่อนนะโอ้โหเรียกว่าหลายๆทีมอ่ะไปดูน้องๆกันทุกทุกทุกทีมกันดีกว่าเนาะพี่วัดตรงนี้ไฟต้นเกมเราไม่มี
นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยๆแวะไปทีละโรงเรียนแล้วกันนะครับค่อยๆแวะ
โอเค โรงเรียนที่สองครับผมเป็นทางด้านของวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีอยู่ทางด้านของหอดูดาวเนาะ
ครับถือว่าเป็นโรงเรียนแรกๆสถาบันแรกๆที่โดดกันเลยนะ ลงไปไม่มีคนก็เล่นง่ายพี่เบน
แต่ว่าหาทรัพยากรกันไปครับ
ไปโรงเรียนต่อไปของเราพี่เบนโรงเรียนอะไรเอ่ย
ทางด้านของกุยบุรีวิทยาครับตรงนี้รู้สึกว่าด้านบนจะเห็นหรือเปล่ามองหน้ากันอยู่นะแต่ว่ายังไม่มีการลั่นไกลกันเกิดขึ้นครับ ก็หาจังหวะ
วง ใช่ครับประมาณโซนด้านขวาล่างเล่นยากด้วยความ position วงลายเครื่องบินไม่ถึงด้วย
ใช่ครับอ่ะไปโรงเรียนกันต่อไปครับตรงนี้โอ้โหเป็นเป็นการแข่งขันที่ผ่านมาหลายๆภาคและเป็นแมตช์แรกที่ไม่เจอกันต้นเกมครับพี่วัด
ภาคใต้
เออปกติผมทุกภาคภาคกลางผมก็เจอนะโดดปุ๊บทับยิงกันเลยภาคตะวันออกผมไปภาคกับพี่อาร์มก็โดดทับกันเหมือนกันผมภาคกับพี่จัดยังทับกันอีกนะ
ภาคสุดท้าย
นี่เป็นแมตช์แรกก็เป็นได้ครับ
น่าจะเป็นกรุ๊ปแรกด้วยซ้ำครับลงไปแล้วไม่เจอใครแล้วแบบมีเฉียวกันบ้างแต่ไม่ได้แบบยังไม่มีใครลั่นสักนัดนะตอนนี้
ใช่ครับ ไม่มีปัญหาเทศบาลย่าน มัธยม เทศบาลวัดท่าแพ
มัธยมเทศบาล
ก็พากันไปรู้สึกว่าจะบีบมาเจอแล้วครับพี่วัดตรงนี้
วัดท่าแพ
อ่าทักเมื่อกี้เลยครับ
มี มีโอกาสได้เจอแต่รู้สึกว่ามีโรงเรียนนะขับรถวนๆมาเปิดเข้าหัวไปเอาละโอ้โหหนุ่มนี่ไม่ธรรมดาครับตรงนี้เดี๋ยววขาวดุเลยอยู่คนเดียว
โดนยิงมา สวนกลับไปได้
แต่ทางด้านของเทคนิคสุราษฎร์เรียกว่าก็พยายามจะซ้อนดึงเพื่อนกลับคืนมาแล้วตอนนี้โอ้โห
ตอนนี้โดนหนัก เจ็บหนักแล้ว
เรียกว่าไม่รอดตรงนี้ครับ กลับมา
บอกเลยว่ามัธยมวัดท่าแพโว้ยล็อกสองไม่ดีเท่าไหร่นะพี่เบนซ์อย่างนี้บอกเลยว่าเทคนิคสุราษฎร์ธานีแล้วเคลียร์ไปได้ครับ
โอ้โหเรียกว่าเคลียร์ไปไวมากๆเลยครับตรงนี้ทางด้านของวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีครับ
โดยเปิดก่อนใครบอกได้บูดนะที่ไหนได้ครับไปเปิดเขาก่อนบูดเองครับโอ้ย
ตอนนี้ลง
โอ้
เกมนี้ถือว่าตั้งรับกันช้านิดนึงครับ
วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี
อ่าตัดภาพมาทางด้านของกุยบุรีวิทยาตรงนี้พี่วัดอยู่ทางด้านของเกาะแก้วเลยเนาะมีการปะทะอยู่โซนไกลมีการเปิดน็อกดาวน์กับทีมอ่ะ
กุยบุรีวิทยา
กับทีมย่านตาขาวรัชนูปถัมภ์
อ่า
ครับผม
ใช่ใช่ใช่
ทีมนี้มาเจอกันแต่รู้สึกว่ายังไฟก็อยู่โซนไกลๆซัมเมอร์ไปเปิดทางด้านของกับปอมน็อกดาวน์มาหรือเปล่า ปอม แต่รู้สึกว่าตรงนี้เป็นการไฟกันไกลๆครับเกาะแก้วมันมีพื้นที่ในการยืนอยู่ครับพี่วัด
ดูจากที่สูง
สุดท้ายไม่ช้าไม่เร็วครับ ในไม่ช้าเขาต้องไฟท์กันอยู่ดีครับ
อันนี้สดๆจาก
จังหวะเข้ามาชิดนะ
ในไลฟ์ของการีน่าฟรี
กุยบุรีนะ
ใช่มีความเป็นต่อที่ว่าเปิดน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งด้วยแหละและซ้ำเอาอีลิมไปแล้วด้วยครับ
ไฟร์
กุยบุรีนี่ประจวบปะ
ใช่ครับกุยบุรี
เฮ้ยเบสอยู่ประจวบไหมหรอ
ใช่แล้วครับตรงนี้เรียกว่าประจวบเป็นทางด้านของจังหวัดที่ยาวมากๆนั่นเองนะครับ
อ่า
กุยบุรีวิทยา
ยาวกรุงเทพผมผมรู้เปล่ากรุงเทพผมยาวกว่านะสามบรรทัดนะกรุงเทพผมอะ
<chuckles>
<laughs> คือยาวกว่าแต่ก็กระด้างของกูรีครับที่เคลียร์ไฟได้แต่ยังไม่จบครับเก็บเป็นสามอีดีมครับพี่เบส
อ่ะ ครับผม เป็นทางด้านของอีกทีมก็ยังออกไปได้อยู่เนาะเป็นทางด้านของ
ฆ่าได้สามตัว
โรงเรียนย่านตาขาวราชนูปถัมภ์ครับผม
ยังรอดกันอยู่
วิทยาลัยเทค
วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีก็มาเก็บทรัพยากรนะ
เทคนิค สุราษฎร์ธานี
แต่ว่าเก็บกันไปก่อนแล้วตรงนี้รู้สึกว่าหลายๆที่
ปากน้ำชุมพร
ก็ยังไม่มี
ขวาบนอย่างที่เบนจับภาพตอนนี้ครับเหมือนจะมีด้านล่างเขาอาจจะได้เจอกันก็ได้นะ
วิทยา
อืม
เก้าสิบอย่างเงี้ยเก้าสิบเขาอยู่ข้างกันแล้วตอนนี้ เริ่มอาจจะได้เห็นไฟก็ได้พี่เบน แอบส่องใกล้ๆครับในใต้ของโซนของลงสีครับริมเขื่อนตรงนี้อาจจะได้แวะเจอกันด้วยครับ
ปะโตวิทยาพะโต
มีโอกาสเจอกันว่าทางด้านของพัดโต๊ะ
ส่วนด้านล่างก็เล่นชิว
พะโตวิทยา
วิทยา ที่จะไหลมาเจอกับทางด้านของชุมชนวัดปากรังนั่นเองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับแม่ทางด้านของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ๆใช่
ค่อนข้างที่จะสมัครมาหลายโรงเรียนนะ
อ่ะฮะ
เรียกว่าสุราษฎร์ธานีเยอะมากๆครับ
ถือว่าเป็นจังหวัดเต็งเลยนะ สมัครกันมาเยอะมากๆครับ
แต่ถ้าของชุมชนวัดปากตังเนี่ยพี่วัดเสียผู้เล่นไปหนึ่งคนแต่รู้สึกว่ายังไม่ใกล้ตู้ไม่มีแววที่ยังจะไปชุบเพื่อนแต่รู้สึกว่าจะมาเจอทางของ
ชุมชน วัด ปากตัง
เอาแล
พาโต๊ะแล้วครับ
้ว เอาแล้วเอาแล้วพี่เบน ยังไงอย่างนี้แล้วยิงสกิกไป
หลบหลังไอวอลแล้วตอนนี้
ปิ้วปิ้วปิ้วและสายฟ้าตรงนี้มาจากแอดเฟสครับตอนนี้ไปอยู่เอจีแล้วคนละสายฟ้าครับตอนนี้เขียนกันอยู่แต่น้องหนึ่งน้องสองประชาชนเอามาได้แล้วดิวล็อกดาวน์แล้วคีริมทันทีโอ้ย
ดาวแล้ว
โอ้เรียกว่ามากันตรึงครับตรงนี้เรียกว่าทางด้านของโรงเรียนอ่าโรงเรียนวัดเอ่อชุมชนอ่าโต๊ะเก็บทางด้านของชุมชนวัดปากตังไปได้นั่นเอง
อาโต๊ะ อ่า
แต่รู้สึกว่าทางด้านพระโต๊ะวิทยาจะมีไฟต์ต่อ
อ่า ใช่
พะโต๊ะวิทยา
ครับพี่วัดเอ้า
อ่าลงมานะฮะ โอ้แล้วใครไปจบตรงนี้ครับเหมือนจะไม่ไหวครับไปแล้วครับ
ครับเป็นทางด้านของชุมชนวัดปากตังทีมเมื่อกี้นั่นเองครับผมพี่วัด
อ่า
จบทางด้านของอันดับเก้าไปก่อนนั่นเอง
ถือว่าไปกันเร็วนะ เอาแล้วเอาแล้วยังไงพี่เบสยังไง
ด้านของประชาชน
ได้ไฟต่อนะ
ตรงนี้คนเยอะมาก
นะตรงนี้มีการเจอหน้าของพระโต๊ะที่เจอกับทีมทางด้านของเอ้า
เอื้อ พาโต๊ะตายแล้ว
ปากน้ำชุมพรวิทยา เปิดทางด้านของประชาชนน็อกดาวน์ได้ก่อนหนึ่งรู้สึกว่าจะล่วงไปสองและยังไงสายฟ้าพยายามจะไปจะโดนสะกิดล่วงไปก่อนและจะเหลือเจ้าไอ้คนเดียว
ตรงนี้ก็พระโต๊ะวิทยา
โอ้แล้วอยู่ไหนเอ่ยแล้วอยู่บนบ้านหรือเปล่าพี่เบนซ์นั่งนิ่งอยู่หรือเปล่าบนบ้านภารกิจจะอยู่
โอ
จบไม่จบ
พระโต๊ะวิทยา
้ แต่เจ้าไอ้เอาอยู่อยู่ข้างบ้านนะครับตรงนี้ยังไงจะรอดหรือเปล่าใช้โอกาสความเนียนแต่รู้สึกว่าจะเจอเข้าตู้มาจะชุบเพื่อนได้แต่ก็ไม่ทันโดนปากน้ำชุมพรวิทยาปิดทางด้านของพาโต๊ะไปได้ครับ
ปากน้ำชุมพรวิทยา
โอ้โหพระโตเพิ่งชนะไฟท์มาเลยครับแล้วมาเจอแล้วปากน้ำชุมพรวิทยาเคลียร์ไฟท์ให้ได้ขึ้น kill leader เลยครับเจ็ดอีริมเลยพี่เบนซ์
โอเคค่ะทุกคนเราเอาให้ดูแค่นี้นะคะ
โอ้โหเรียกว่าเก็บมา เยอะครับตรงนี้เรียกว่าซาบะ
ถ้าอยากดูก็เข้ามาดูในไลฟ์ได้เลย